ครับผมตลาดนัดท่าดินแดงตอนนี้น้ำเดือดพร้อมแล้วครับ ครับผมตลาดนัดท่าดินแดงครับผม ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม เราไปดูกันครับ ครับผมตลาดนัดท่าดินแดงครับ ครับผมเอ็นเจ้าพี่น้องครับผม เอ็นเจ้าเลือกได้ครับผม ครับไป ลาบ100เหมือนเดิม ครับผมสวัสดีครับตลาดนัดท่าดินแดงนะครับผมฝากมาอุดหนุนด้วยครับผมเป็นอาชีพแบบนี้เลยพี่น้อง ครับบริวารจะเป็นเอ็นเจลนะครับ ปากน้ำนะครับผมเป็นเนื้อปากน้ำแล้วก็เป็นขอบขาวขอบดำนะครับเอ็นเจลเนื้อเปื่อยครับเนื้อเปื่อย ครับผมปอดแล้วก็ ฝากมาอุดหนุนด้วยนะครับผม